สวัสดีครับท่านผู้ชม วิถีผู้เฒ่า มาดูการรื้อบ้านที่ไฟไหม้นะครับ อันนี้เป็นบ้าน ลูกชายหนึ่ง <laughs> ซึ่งเป็นช่างโยธาแขวงการทางนะครับ หมวดการทางหนองสูง ทั้ง หมวดการทางหนองสูงหัวหน้าเพิ่นก็ให้ทีมงาน หมวดการทางมา สงเคราะห์ รื้อบ้านมาซอย นะครับ นี่แหละครับการ ประสบ อัคคีภัยแต่ละครั้งก็ ซึ่งเสียหายสามหลังนะครับ หลังคนซานนะก็ครึ่งหนึ่งโอ้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พละ แต่หลัง ของน้องหนึ่งนี่ก็ หมดหลังนะครับ ส่วนหลังของยายเนือง คุณคุณครูเนืองนิดเนี่ย เบิดครับอ่าทรุดลงมาเบิดแล้ว แต่ว่าก็ยังรอ ทางเจ้าหน้าที่ทางการมาซอยลื้อนะครับ ส่วนบ้านน้องหนึ่งเนี่ย เจ้าหน้าที่ทาง หมวดกลางทางหนองสูงนะครับมาช่วย สำหรับคลิปนี้ กับพี่น้องก็ชมนะครับ
นนเดเจ้าของบ้านเพิ่น กำลังดูดบุหรี่นั่นล่ะ เป็นน้องหนึ่ง รื้อแต่บ้าน น้องหนึ่งเด้อ สาร มาแต่ไส
<laughs>
อ่าพอดี ทำงานมาเก็บภาพ มานั่งขายของ
เบิ่งใกล้ๆกันเด้อ
หน้าตาสดใส
จิตมันสิมานี่แล้วมารับ
เออเฮาจักอยู่นั่นล่ะเฮาสิถ่ายคลิปนี้แล้วสิรอถ่ายอุทิศ
เฮ็ดหยังกิน มีแต่ข้าวเปียกนะบ่
โอ้ยเนาะก็ยามเฮ็ดนา แม้กระทั่งเมื่อไฟไหม้ก็ พี่น้องก็อยู่นะส่วนมากเนาะ
หนึ่งมีผู้มาซอยจักคนหนึ่งสองสามสี่
ก็เหลือแต่ผู้เฒ่าอยู่บ้าน
เอ็ดสอง
แปด
อืม
โอ้นี่ก็ เดี๋ยวถ้ารับสด
ก็ได้แต่โทรไปแหล้วโทรหาดับเพลิง
หมู่อ้นบ่นี่นะโอ้หวัดดีลูก อยู่ไส ลูก บ้านอยู่ไสลูก
อดีตสสบุญถินปทุมลี
บ้านลูกผัวบ่ มันเป็นลูกเป็นลูกไผนอ
มากดีมากแล้วน่ะเอานั่น
จะมาอนุเคราะห์
ซอยน้องแนวไหน
สองสามปี
ลูกลูกพ่อเลิก
พร
เกือบเบิด เพราะเรื่องข้างล่างเสื้อผ้ายังนั่นอยู่เลยนะครับกูเตอร์มันอยู่นั่นอยู่เนี่ย
โอ้ ลูกยายพร
ครอบครัวนะซอยเป็นส่วนรวม
โอ้เสียวลงนี่บ่
ซอยละบ่
ซอยแล้ว
ดันลงมานี่ติ
ส่วนรวมมัน ตะโอยงา
ถ้าได้ไม่ส่วนถ้าได้ไม่ส่วนโต
ตะโอยงาน่ะนี่ ส่วนลูกชายน่ะนี่
หนีไกลๆกันเด้อ
ห้าพัน
ประมาณ
สายา
ห้าร้อยพันหนึ่ง
พันหนึ่งลูกชาย
ออกซอยเตอร์แล้ว
อ่าส่วนตะโอกับยายงาบ่มีเงินกันเลยตำนี้
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า กับอันของใส่นะแต่ว่าอัน ผ้านุ่งผ้าหยังอันนี้กันสานสานผ้าเสื้อผ้าบ่ได้เป็นหยังดอกเนาะ
บอกเป็นหยังหรอก
อืม
ขาดแต่ ขาดแต่เงินน่ะ
เออ กะ
ขาดแต่เงินมันก็คืออันนั้นน่ะเปียกเลยน้องเนี่ยนะ
คือสั้นเทิงถึงก็ โครงสร้างข้างล่างนี้ยังใช้ได้อยู่บ้านซานนะอาจจะเปลี่ยนนะ
ของ ของข้างล่างน่ะ
อืม
ขึ้นข้างบนครบครบแผ่นอยู่แต่อันนั้นน่ะมันหัวเบิด
โอ้เพิ่นบ่ใหม่ไม่จะเป่า
ตอนนี้เขาเฮ็ดสั้นเดียวบัดนี้
เขาเฮ็ดแบบ เฮ็ดโมเดิร์นนั่นชั้นครึ่ง
อ่าเออนั่น
สูงดีดอกเพราะพอได้วางของบน
เอาเก็บของเนาะ
บ่ได้สูงขนาดนั้น
เขาใส่เสาเหล็กขึ้นไปแทน
แต่แต่มันสิถมสิถมเขาข่อยมันเฮ็ดแบบนี้มันเฮ็ดโมเดิร์นที่กัน
เออเขาจะเฮ็ดสูงขึ้น อันนึงเขาจะลื้อ
พอดีมันก็อยากเฮ็ดอยากได้ใหม่อยู่แล้วเพราะว่า
อ๋ออันนึงเขาจะลื้ออยู่แล้ว
มันเผอิญบ่พวกวัยรุ่นก็อยากเฮ็ดทรงของใหม่ใหม่
อืม
แต่เป็นไรตนหลาน
ก็ดีละมีได้ทีมงานไปมาซอยอืมข้าวของมันและเบิดนะ
ได้ตน ได้ตนเสื้อผ้าก็ทิ้งไว้ตนตนมัน
นั่นแหละ
ตนตนหลาน เอามาเรื่องจริงไม่ได้ได้เลย
แม่นอยู่แหละ
โอ้ ไม่ได้อย่างแบบ
ขับรถออกไปทำงานครับ
พอมันไปมันไปธุระ
ไปธุระอย่างขับรถออกไปบ่เหิงกะ
มาแล้วบอก พ่อไปนู่นบ่อ้าย
แต่คือบ่ขึ้นเลยลื้อซอยพระเจ้า
มากำลังใจ มาเรารับอดีตสส
โอ้
อ่า
มันใกล้สิมาแล้วบ่
คันนั้นบ่
นั่น เออ อดีตสสจังหวัดมุกดาหารเขตเขตสองเนาะ
บอก บอกเพิ่นนะเด้อ ที่บันทึกคลิปไว้พร้อมเด้อ ให้ปัญหาเสียงในคลิปนี่แหละ
อืม ตกลงมา
เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นบ่ทันได้สมัครหยังดอกเนาะ เพิ่นจะลงสสละเพิ่นคงบ่ลงดอกท้องถิ่น
มันได้มาแล้วแต่อุ
เออมาก็ขออนุญาต
มาไกล
เก็บภาพไว้นี่แหละ
ลืมอีกแล้ว
อ่าสวัสดีท่านสส
สวัสดีค่ะ ท่านอดีตสส
เขามาดำนาบ่ได้ เออไปดำนาน่ะ
ขออนุญาตเก็บภาพนั้นนะครับขออนุญาต ขออนุญาตเก็บภาพนั้นนะ
ได้ได้ได้
ถ่ายถ่ายคลิป YouTube
ซอยคน
บ่บ่บ่ติดหยังดอกช่วงนี้เนาะ
บ่ได้ติดบ่ได้ติด
อ่าเพราะฉะนั้นเราเฮาลงคลิปได้เนาะ
ได้
ครับครับครับ อ่า
น้ำหลังบอก
สามหลังลวดครับ
น้ำเจ้า
แต่เราเริ่มต้นเพิง
เออใช่ละ
เพื่อนอาจารย์เนืองนิด กองอำนวยการครับ
ใช่ละ
ว่าไปกองอำนวยการมาเนี่ยไปเราสอนคนมาช่วยเหลือละเขาก็ไปช่วยเหลือแล้วกัน
ไปพุ่นบ่ ไปนู่นเลยบ่
ฮะ
อ่าถือกล่อง สิอยู่ให้เนาะ
น่ะบ่ต้องยุ่งบ่ต้องยุ่ง
เออไปสิรถมาข้างหลัง
อ่ะ ตามตามไปนู่นแล้ว
ให้รถผ่านก่อน
ตามไปนู่นแล้ว
เออไปมานี่ไปไป ว่างแล้วว่างแล้วข้ามมา
ว่างป่ะ
ว่าง นี่เป็นพนักงาน
น้ำช่วยหน่อยนิดนึง
โอ้ ได้บ่ไปทางใด
ไปเต้น
มันกำลังรื้อสายไฟ
อืมเอาขอไป
พนักงานอบต รื้อสายไฟเนาะ
ทางนี้ทางนี้อบตเนาะ
เออกำลังรื้อไฟอยู่นี่
ทางโน้นนั่นฝ่ายการ หมวดการทาง
ต่อบ้านค้อ
ปะปะขอไปพูดจะไปเก็บผ้าพูด ขอไปเลยไปเลย
โอ้ โอ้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 
มันบอกแค่นี้กันเอาไป
สวัสดีค่ะ
เอาวันนี้วันนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
เอาเอาเอามาเยี่ยมมาหยามธรรมดาเนี่ยละเป็นยังไงเนี่ย
คุณยาย เอาเข้าแล้ว
พอดี
อ๋อนี่ของ
บ้านกัน
งาม
อดีตอดีตอดีต
โอ้ยขอบคุณเลยล่ะ
เอิ้นท่านสสคือเก่าขนาดนี้
ยังรอ
สอสอคือเก่า
ไปวะ
ขอให้ได้เป็นสมัยหน้าเด้อค่ะ
โอ้ยให้ลูกสาวเด้อ
ลูกสาว
คอยลูก
เออ
ลูกสาวเพิ่นงามคือหยังนี่
บอก นะกล้ากล้า
บอก
ฝากลูกสาว
ลูกสาวเพิ่นงามงาม
ไอ้นางนั่นเอง
เออ
โอ้ยงามแต่แม่ก็งามพ่อก็งามเนาะ
คาร่า คาร่าได้เกิดได้ขาน
มามา
พ่อก็พ่อก็สวยแม่ก็สวยลูกจะไม่สวยได้ยังไง
เอามา
ลูกสาวกับ
เอา
อ่า
อายุเยอะแล้วมันยังได้เด็ก
ค่ะ
อันกูก็หลายคนหกสิบนี่
ค่ะ
มันบวกมันเขาวิ่งหมดแล้ว
ได้
มาเลย
คนรุ่นใหม่
วันนี้ลูกสาวสามไหน
นั่นแหละสามไม่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก
เอามาเบิ่งลูกขนาดจื้อบ่ได้ได้เห็นแต่ยังน้อย
ห่วยมันกับนางงามพอ
อ้าวเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ลูกงาม
เบิร์น
ลูกสาวงาม
ลูกของอ้าวเขาลูกได้
เชิญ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 เข้ามา
โอ
เอาแค่เนาะ
้ยคุณพี่สวัสดีค่ะ
ลูก สาว งามเด้อลูกหลานนี่แหละพี่เปิ้ลเว้าอยู่
ไปแล้วส่งให้เลย
เบิ้ลเบิ้ลเข้ามาเลยแล้วบ่ละ
ลูกสาวเรางามโอ้ยแม่ก็งามพ่อก็งาม
นี่ล่ะ
ฮะ
มานั่งนี่แหละยังสิ
มามามา
มานั่งอยู่
เยี่ยมมายามนี่แหละจะว่า
นั่งใกล้นี่ล่ะพอมีแฮง
ให้กำลังใจกันค่ะ
ชายผู้ชายถึงแล้ว
ถ้าถึงวันที่แรกว่าซอยใหม่เด้อ
ค่ะค่ะค่ะ
วันที่หนึ่งก็จะว่า
เข้าหาเข้าหา
ตอนนี้ว่าได้เป็นสสในสภา
มาแม่
แต่ว่าเป็นสสในหัวใจประชาชน
มาแม่ มาแม่ เอามามามา
<laughs>
ขอในหัวใจประชาชนมาเตือน
ขนาดเลยขนาดเลยขนาดเลย
ตอนนี้มันนี่มันนี่มัน
นี่แหละ
เออจะเป็นไร
นี่ละสสในหัวใจประชาชน
เออลูกสาวฝากลูกสาวฝากลูกสาว
เอออยู่ในใจเสมอ
อ๋อลูกสาวว่าว่าเนี่ย
ได้เป็นหรือไม่
นี่ละนี่ละเนี่ย
ได้เป็นหรือไม่ได้เป็นก็ได้
อยากมาอยู่พักลูกไข่เมื่อคืนนั่น
ทำงานกับสังคมนี่สิหาอย่างจะ
สิไป
อ้วนเว้า
เป็น
นั่นนั่นศพไอ้บ้านนกสูงมือน่ะ
อืม
ค่ะ
ในใจเสมอ
อ่าวิถีผู้เฒ่าวิถีผู้เฒ่า
วิธี
ติดตามข่าวสารได้
หลานสาวเย็นไปจังหน่อยเนาะดูด้วยกันตั้งแต่
หัวงามแบบว่าเป็นนั่ง
ติดตามได้ใน YouTube ช่องวิถีผู้เฒ่านะครับ
รับได้ด้วย นี่ หากระเรียนได้เป็นภูเขา
หูจักอยู่จะบอกไอ้เกษียณ
นะผมนำมาให้วันนี้
หากะเรียนบอก
หูจักบ่อยแต่
อ่าแต่ ครับคุยผู้บอกเนาะติดตามข่าวกันตลอดอยู่หากระเรียนหากระเรียน
บ่ได้เอาพันละมันเปื้อนฝนทั้งน้ำฝนเปื้อนเปิ้น
ไม่แต่ยังหน่อยกัน เออ
อ่า
พี่ปุ๋มพี่ปุ๋มทำไมสวยแท้เนาะพี่ปุ๋มหันมายิ้มให้หน่อย
เขาออกตลอด ไปวัดไปงานไปเยี่ยมบ้านเก่า
ค่ะ โอ้ยแสดงว่า
ตอนผู้ออกเสียที่นี่
วันนี้นะครับ อดีตสสท่านก็มาช่วย ดูแล
โอ้ยสวัสดีค่ะ
ทางด้านบ้านยายเนืองนะครับ
โอ้ยมาเป็นทุกคนยากขอบคุณ
ไม่ได้เลย
ก็มีทีมงานอบตมาซอยลือสวัสดีครับ
หลายๆ
อ้าวคุณน้องชายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยาวทางไทยอยู่หลัง ผมก็จะยืนไก่กัน ป้า
เออ
ที่ท้องมัน วิทย์แล้วนะ
ขอบคุณหลายๆมาเบิ่งผู้เบิ่งงานกันโอ้ย
ร่วมบ่นั่นจักอย่างก็ป่ายได้แบบว่าไม่ก็ได้ดอก
เจ้ากูได้ก่อนเนาะ ว่าเล่นเล่นกัน เว้นได้ได้
เขาไปพูด พวกกัน เจ้าที่อบตกำลังมา
รถติดลมได้อีกพอ
ไปได้อยู่ไปได้อยู่
เพิ่นเก่งอยู่เพิ่นขับเก่งอยู่
เอาเมื่อหนากว่านี้อีก
สิบสอง
อืม
โอ้ย ต้นไม้ตายไปนำบ้านเลยบัดนี้
ทางด้านนี้นะทีมงานอบตบ้านค้อเนาะ อ่า อ่าเก็บภาพลูกหลาน ที่ทำงานอยู่อบตบ้านค้อเฮานี่ก็มา มาซอยในการเมื่อนี้หยังติดตั้งไฟบอก
สายไฟ
มาดึงสายไฟ
โอ้เดินสายไฟให้บ้านยายอ๋อ
ทำสายไฟไหม อ่ะลูกบ้านแขกเคยบ้านแขก อะไรเนี่ยอะไรกับพี่น้องบ้านค้อ
โอ้ยเป็นตาย้าน
มันบ่มีไฟใช้
อืม
อ่า
สายเพิ่นไหม้
สามสี่มื้อเพิ่นก็ได้ใช้ไฟ
ว่าตู้ยงตู้เย็นแอร์เออว่าครับแต่ทำงานเนาะ
เปื่อยเบิด
อืม ไว้มันใหม่มันนี่แหล้วลูกก็มาเนี่ยต้นไม้พันงามๆเนี่ย ขนาดหน้าบ้านเจ้าก็ยังลวกเนาะ
เนียน
ต้นมะขามเนี่ย
ยังอยู่ไกลเลย
อ่า คนละฟากถนนนะแท้ก็ได้
เนี่ย
เพิ่นกองถ่านไว้นี่สิบเอ็ดกระสอบ
ป้า ถ้ามันติดทานนี่มันขึ้นนี่แล้วนี่เนาะ
ถ่าน ว้ายถ่านกำลังมีควัน
อืมอยู่นี่ว่ากองทานนะ
อ่า อ่า
อื
อ่าเคยเพิ่นมา
ม อ่าลูกเคยมามาให้
อ่าบอกว่า
อ่ะไปเก็บภาพรอบๆก็ได้ หรือว่ามื้อนี้มีแต่ทำมาทำไฟบ่
ครับ
อันบ้านมาท่านได้มาลื้อเนาะ
บ้านตำรวจเพิ่นยังบ่ทันให้รื้อนะ
อ๋อตำรวจทำมาท่านให้ลื้อ อืม
โอ้ยมาใกล้ก็สิหึมจะได้เนาะ
นี่แหละครับหลังจากไฟไหม้แล้วก็ต้นไม้ก็ไหม้ไปน้ำนี่ว่าเล่าเขาไปอยู่ไกลเนาะ
เออ
ทางอันบ้านหนึ่งก็เล่าเขาก็
อยู่หลายหลัง
อยู่อยู่หลังคือกันอยู่ไกลคือกัน โอ้น้ำไฟนี่มันทีมนี่เนาะ
น้ำกับไฟอยู่ในทีมนี้
<laughs> เมื่อนั้นก็เห็นสอมไฟไอ้สอนไอ้สอมน้ำ <laughs> มาเมื่อนี้มาเห็นสอมไฟ
เดียวกันนะ
อ่าจะเทียบเดียวกัน อืม
ซื้อทั้งหมอนทั้งที่นอนทั้งเสื้อผ้า
บ่เหลืออย่างไรหนังสือแล้วล่ะ
ตัวนั้นเป็นตัวที่นอน
แล้วข้างบนก็ห้องนอนก็หลายห้องมานี่ ห้องนอนไอ้ที่กั้นห้องนอนก็มีแต่ไม้ไป
นี่แหละซากไฟไหม้พี่น้อง
ที่เหลือจะเป็นห้องปูนเป็นห้องน้ำชั้นบนแล้วน่ะห้องน้ำห้องครัวชั้นบนมันจะเป็นปูน แต่ว่าโครงสร้างมันก็ใช้บ่ได้แล้วล่ะ บ้านคุณยายนี่เพิ่นยังบ่ทันให้รื้อ เพราะว่าทาง เจ้าหน้าที่เพิ่นสิมา ช่วยอยู่ อืม อืมเศษซากนะครับที่ยังหลงเหลือ อืมแต่ว่าก็ต้องต้องเอาทุบทิ้งคือเก่าล่ะครับเพราะว่าโครงสร้างมัน พังไปแล้ว ฮะ ใส่หมาก
อ๋อ
จะได้บันทึกภาพใส่พันเบิ่งพร้อม
อืม มีอ่านชื่อเขา
เพิ่นเขียนไว้บ่
คนละ ไหนมาแบบนี้
อ๋อเพิ่นให้มาแบบนี้ เพิ่นให้ อ่า
เข้าไปอีกบ่
แล้วก็เรียกให้กรรมการนะพี่ไปไป
ใช้กรรมการเออพง
กรรมการวรพงษ์มากองหน่วยการเนี่ย อันนี้มาจาก คุณเกษลิน
ราชสีมา
คุณสมรัตน์สุวรรณไตรมาจาก อ่านครราชสีมาโคราช
ลูกตานินนั่นล่ะ
เรามาบริจาค
ให้ครับไฟใหม่
ลูกตานิน
ให้ให้ใหม่ทั้งสามครอบครัวครับ
ครับมอบไปเนาะ
ครับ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 
เดี๋ยวไอ้
อืม
ช่องวิถีผู้เฒ่านะครับซึ่งเป็นตัวแทนในการมอบบรรเทาความเดือดร้อนพี่น้องชาวบ้านแค่ทั้งสามหลังโดย
มาเป็นตัวแทน มา มาเป็นตัวแทน ของ เป็นตัวแทนของคุณ
จากคุณเกษริน และคุณสมรัตน์ สุวรรณไทยจากนครราชสีมาครับ
ลูกสาวคุณตานินเรียกว่าคุณครูนินคล่องแคล่ว
อ๋อ อ๋อ
อ่า
เพิ่นก็ได้เห็นถึงความเดือดร้อนเนาะเพิ่นก็เลย
มันก็เห็นใน YouTube
อืมอืม
นี่ละ
ครับขอบพระคุณหลายๆครับ
อ่า
ตัวแทนก็จะรับมอบไปให้ส่งให้ผู้เดือดร้อนต่อไปนะครับเด้อ
เกษลินลูกสาวอันคุณตานิน
โอ้
ผ่านทางมูลที่มาเนาะ
มันโอนโอนมา
หนูเกต
เป็นตัวแทนในการรับ
มันโอนมาผ่านมา
เงินรับมอบ
หนูเกตสริน
บัญชีมา
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ให้มามอบให้ อ่า
เกศรินรุ่นเดียวกันมั้งเนี่ย
ค่ะ
สงสัยจะใช่
ถ้า ถ้าพิจารณาสามหลังก็ขออนุญาตมอบให้หลังละห้าร้อยบาทเนาะพอๆกัน
ก็บอกให้เด้อก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อมี
กับแฟนมันก็รุ่นเดียวกันได้นี่
อ๋อ
ความสุขมากๆคุณเกศรินนะคะ
แม่แฟนมันก็รุ่นรุ่นเดียวกันได้นะ
ที่เอื้อเฟื้อแล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยซึ่งเป็นญาติพี่น้องบ้านเรา
เกศรินเนี่ยรุ่นเดียวกัน
ขอให้มีความสุขความเจริญ
ครับ
ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อหนูเกศเด้อ
ผมจะพิธีมอบช่วงในเพิ่มมาทีหนึ่งนะครับเด้อประกาศเลยทีหนึ่งเนาะ
ครับ ครับนั่นก็ได้ครับ
เดี๋ยวรับมอบไปก่อนช่วงนี้
ไม่ได้หลงไปตอน
ขอบคุณมากครับ
ครับครับอ่า
บ่สิบ่ป้ากันเนาะ
สมการกันอยู่โอ้มาทีมกันอยู่แล้ว
เออ
เมื่อก่อนกับทั้งสองเท่าอะไรก็ลูกซ้ายกับ
ครับ
ก็มาซอย
ครับ
ลูกซ้ายกับพันหนึ่งมาซอยนี่
เอาสาธุบุญน้ำอนุโมทนาแล้วกันครับบ่สิบ่ป้ากันเนาะ
มาได้แจ้งนาทีละ
ขอบพระคุณครับ
สมควร
เดี๋ยวมาดูเลยอันงานทำไหนเนาะแบบทำงานจะเสียเปล่าบ่ตัว
ก็ยังประกาศพร้อมกันเนาะ
สำหรับคลิปนี้
ชวนบ่ล่ะ
พร้อมเขียนใหญ่พอสมควร
วิถีผู้เฒ่า
ชวนบ่ละปมเอาเครื่องเสียงมาตั้ง
ชวนเฮาเนี่ยเขาบอก
ไปเอาไปหาเงินมาก่อนไป
ขอบคุณอดีตสส
ไป เอารถพี่เปิ้ลบอกไป
ที่มาช่วยสงเคราะห์
ขับเองหมดเลยผมครับ เออไป
ขอบคุณท่านผู้ชม
ถ่ายอยู่พี่เลยแม่ครับขับรถไป
ขอบคุณท่านผู้ติดตามทุกท่านครับ สวัสดีครับ